สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราพามารู้จักกับคิคูยะซักอบรีดสาขาศรีราชาค่ะ วันนี้นะคะเราพามาดูพื้นที่ในร้าน Berry Mobile ค่ะ ร้านเราจะหาไม่ยากนะคะ จะอยู่ใกล้ๆกับโรบินสันศรีราชา จะอยู่ฝั่งตรงข้าม The Best Planet นะคะ มีที่จอดรถได้สะดวกสบายค่ะ เชิญได้เลยค่ะ ค่ะต่อจากครั้งที่แล้วนะคะ ที่เราพามาแนะนำที่ร้าน Berry Mobile นะคะ ว่าเราจะแปลงโฉมจากร้าน Berry Mobile ร้านที่ขายโทรศัพท์มือถือนะคะ เป็นร้านซักอบรีดของคิคุยะอย่างไรนะคะ ก็คือวันนี้นะคะเราได้ทำการตกแต่งเสร็จเรียบร้อยแล้ว พร้อมเปิดแล้วนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นโคมแฝกนะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์
วี อาร์ พี も。はい。
เปิดแล้วค่ะ
ではでは、チラシ配りに参り。